มันต่างยังไง
เอาใหม่
เอาใหม่ครับ
เสียงพี่เป็นไงไหนลองขยับปากเล่นก่อน
เอาไปข้างในหนึ่งข้างในหนึ่ง ขยับปากเล่นก่อน
สวัสดีค่ะ
ขยับสิ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเรียมนะคะ วันนี้ อยากจะแนะนำพี่ขวัญขวัญใจของเรียมให้ได้รู้จักกันนะคะ พี่ขวัญค่ะ พี่ขวัญค่ะ
เดี๋ยว ไปอินอะไรกับน้องเขา
ก็พี่ขวัญก็ผมก็อยากเล่นด้วย
ไม่ต้องทำแสดงไม่สมควรพอ
ด้วยนะบอกไว้ก่อนไม่ได้นัดกันนะ
เดี๋ยวอันนี้นัดปะวะไม่ได้นัด
ไม่ได้นัด
จะรอดไหมเนี่ย
พี่ขวัญค่ะ พี่ขวัญของเรียม
อะไรจ๊ะ
เรียมมีอะไรจะบอกพี่ขวัญมานานแล้วค่ะ
คือยังไงพี่รับฟังทุกอย่าง
พี่ขวัญค่ะ
จ๋า
เป็นของเรียมเถอะนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ย
เอาเป็นว่าพอบอกพอแล้ว
พี่ขวัญค่ะ
เราชอบมากเลยอ่ะน่ารักนะน้ำเสียงวงเวทบี้ด้วยครับ
ชอบ